พระผงสุพรรณหน้าแก่ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับ ที่กระผมได้นำมาให้ทุกท่านได้รับชมในวันนี้ เป็นหนึ่งในพระเบญจภาคี พระผงสุพรรณหน้าแก่กรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ พระองค์นี้มีวรรณะออกสีเขียวคาบแดง ได้มีการขุดพบพระเครื่องในปีพ.ศ. 2456 ในกรุพระปรางใหญ่ ได้มีการเปิดกรุอย่างเป็นทางการ โดยมีพระยาสุนทรบุรี เจ้าเมืองสุพรรณบุรี หรืออี้กนสูตร ได้ตั้งกรรมการและทำการสำรวจ ขุดค้น ค้นพบแผ่นลานทอง เป็นภาษามคธ ซึ่งกล่าวถึงประวัติของผู้สร้าง คือพระมหาเถระปิยทัสสี สารีริกบุตร เขียนไว้ว่า ความสำเร็จจงมีพระราชาผู้ยิ่งใหญ่กว่าพระราชาทั้งหลายในอโยธยา พระนามว่าจักรพรรดิ พระองค์นี้เป็นเนื้อดินเผาผสมผงเกสรว่าน108 มีพุทธคุณโดดเด่นทั้งทางด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาดคงกระพันชาตรี เมื่อส่องลงไปในเนื้อขององค์พระ มีความสวยสดงดงามทางพุทธศิลป์และเนื้อหาที่เป็นเอกลักษณ์ขององค์พระ มีความโดดเด่นความหดเหี่ยวย่นตามกาลเวลา มีไขคราบกุที่สวยสดงดงาม มีเนื้อหามวลสารแร่ต่างๆผสมอยู่ในเนื้อขององค์พระ กระผมขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งที่ได้ติดตามและรับชมคลิปวิดีโอของกระผม ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุข แคล้วคลาด ปลอดภัย ร่ำรวยเงินทองครับ ขอบคุณมากครับ